ห้า อุชชยสูตร ว่าด้วยอุชชยพราหมณ์ทูลถามประโยชน์สุขปัจจุบันและภายหน้า ครั้งนั้นแล อุชชยพราหมณ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ข้าพระองค์ใคร่จะไปอยู่ต่างถิ่น ขอท่านพระโคดม โปรดแสดงธรรมที่เหมาะแก่ข้าพระองค์ อันจะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในปัจจุบัน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในภายหน้าเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พราหมณ์ ธรรมสี่ประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในปัจจุบัน สี่ประการเป็นไฉนคือ อุฏฐานสัมปทาหนึ่ง อารักขสัมปทาหนึ่ง กัลยาณมิตตตาหนึ่ง สัมมชีวิตาหนึ่ง พราหมณ์ ก็อุฏฐานสัมปทาเป็นไฉน กุลบุตรในโลกนี้เลี้ยงชีพด้วยการหมั่นประกอบการงานคือ กสิกรรม พาณิชยกรรม โครักขกรรม รับราชการฝ่ายทหาร รับราชการฝ่ายพลเรือน หรือศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านในการงานนั้น ประกอบด้วยปัญญาเครื่องสอดส่อง อันเป็นอุบายในการงานนั้น สามารถจัดทำได้ พราหมณ์ นี้เรียกว่า อุฏฐานสัมปทา พราหมณ์ ก็อารักขสัมปทาเป็นไฉน กุลบุตรในโลกนี้มีโภคทรัพย์ที่หามาด้วยความขยันหมั่นเพียร สั่งสมด้วยกำลังแขน เหงื่อโทรมกาย ชอบธรรม ได้มาโดยธรรม เขารักษาคุ้มครองโภคทรัพย์เหล่านั้นไว้ได้ พร้อมมูลด้วยทำไว้ในใจว่า ไฉนหนอ พระราชาไม่พึงริบโภคทรัพย์เหล่านี้ของเรา โจรไม่พึงลัก ไฟไม่พึงไหม้ น้ำไม่พึงพัดไป ทายาทผู้ไม่เป็นที่รักจะไม่พึงลักไป พราหมณ์ นี้เรียกว่า อารักขสัมปทา พราหมณ์ ก็กัลยาณมิตตตาเป็นไฉน กุลบุตรในโลกนี้อยู่อาศัยในบ้านหรือนิคมใด ย่อมดำรงตนเหมาะสม เจรจาสนทนากับบุคคลในบ้านหรือนิคมนั้น ซึ่งเป็นคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดี เป็นคนหนุ่มผู้เคร่งศีลหรือคนแก่ผู้เคร่งศีล ผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา คอยศึกษาศรัทธาสัมปทาของท่านผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาตามสมควร คอยศึกษาศีลสัมปทาของท่านผู้ถึงพร้อมด้วยศีลตามสมควร คอยศึกษาจาคะสัมปทาของท่านผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะตามสมควร และคอยศึกษาปัญญาสัมปทาของท่านผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาตามสมควร พราหมณ์ นี้เรียกว่ากัลยาณมิตตตา พราหมณ์ ก็สมชีวิตาเป็นไฉน กุลบุตรในโลกนี้ รู้ทางเจริญแห่งโภคทรัพย์และทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์แล้วเลี้ยงชีพพอเหมาะสม ไม่ให้ฟุ่มเฟือยนักไม่ให้ฝืดเคืองนักด้วยคิดว่า รายได้ของเราจักต้องเหนือรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักต้องไม่เหนือรายได้ พราหมณ์เปรียบเหมือนคนช่างตราชั่งหรือลูกมือคนช่างตราชั่ง ยกตราชั่งขึ้นดูก็รู้ว่า ย่อมลดออกเท่านี้หรือต้องเพิ่มเข้าเท่านี้ฉันใด กุลบุตรก็ฉันนั้นเหมือนกัน รู้ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์แล้วเลี้ยงชีพพอเหมาะ ไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ให้ฝืดเคืองนักด้วยคิดว่า รายได้ของเราจักต้องเหนือรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักต้องไม่เหนือรายได้ พราหมณ์ถ้ากุลบุตรผู้นี้มีรายได้น้อยแต่เลี้ยงชีวิตอย่างโออา จะมีผู้ว่าเขาว่า กุลบุตรผู้นี้ใช้โภคทรัพย์เหมือนคนเคี้ยวกินผลมะเดื่อฉะนั้น ก็ถ้ากุลบุตรผู้นี้มีรายได้มาก แต่เลี้ยงชีพอย่างฝืดเคืองก็จะมีผู้ว่าเขาว่า กุลบุตรผู้นี้จักตายอย่างอนาถา แต่เพราะกุลบุตรผู้นี้ รู้ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ แล้วเลี้ยงชีพพอเหมาะ ไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ให้ฝืดเคืองนักด้วยคิดว่า รายได้ของเราจักต้องเหนือรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักต้องไม่เหนือรายได้ พราหมณ์ นี้เรียกว่าสมชีวิตา พราหมณ์ โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบแล้วอย่างนี้ ย่อมมีทางเสื่อมสี่ประการคือ เป็นนักเลงหญิงหนึ่ง เป็นนักเลงสุราหนึ่ง เป็นนักเลงการพนันหนึ่ง มีมิตรชั่วสหายชั่วเพื่อนชั่วหนึ่ง พราหมณ์ เปรียบเหมือนสระน้ำใหญ่ มีทางไหลเข้าสี่ทาง ทางไหลออกสี่ทาง บุรุษพึงปิดทางไหลเข้า เปิดทางไหลออกของสระนั้น และฝนก็มิตกต้องตามฤดูกาล เมื่อเป็นเช่นนั้น สระน้ำใหญ่นั้นพึงหวังความเสื่อมอย่างเดียว ไม่มีความเจริญเลยฉันใด โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบแล้วอย่างนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมมีทางเสื่อมสี่ประการคือ เป็นนักเลงหญิงหนึ่ง เป็นนักเลงสุราหนึ่ง เป็นนักเลงการพนันหนึ่ง มีมิตรชั่วสหายชั่วเพื่อนชั่วหนึ่ง พราหมณ์ โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบแล้วอย่างนี้ ย่อมมีทางเจริญสี่ประการคือ ไม่เป็นนักเลงหญิงหนึ่ง ไม่เป็นนักเลงสุราหนึ่ง ไม่เป็นนักเลงการพนันหนึ่ง มีมิตรดีสหายดีเพื่อนดีหนึ่ง พราหมณ์ เปรียบเหมือนสระน้ำใหญ่ มีทางไหลเข้าสี่ทาง ทางไหลออกสี่ทาง บุรุษพึงเปิดทางไหลเข้า ปิดทางไหลออกของสระนั้น ทั้งฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล เมื่อเป็นเช่นนั้น สระน้ำใหญ่นั้นพึงหวังความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมฉันใด โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบแล้วอย่างนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมมีทางเจริญสี่ประการคือ ไม่เป็นนักเลงหญิงหนึ่ง ไม่เป็นนักเลงสุราหนึ่ง ไม่เป็นนักเลงการพนันหนึ่ง มีมิตรดีสหายดีเพื่อนดีหนึ่ง พราหมณ์ ธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในปัจจุบันแก่กุลบุตร พราหมณ์ ธรรมสี่ประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในภายหน้าแก่กุลบุตร สี่ประการเป็นไฉนคือ สัทธาสัมปทาหนึ่ง ศีลสัมปทาหนึ่ง จาคะสัมปทาหนึ่ง ปัญญาสัมปทาหนึ่ง พราหมณ์ ก็ศรัทธาสัมปทาเป็นไฉน กุลบุตรในโลกนี้เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อพระปัญญาเครื่องตรัสรู้ของพระตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม นี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทา พราหมณ์ ก็ศีลสัมปทาเป็นไฉน กุลบุตรในโลกนี้ เป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น เป็นผู้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท พราหมณ์ นี้เรียกว่า ศีลสัมปทา พราหมณ์ ก็จาคะสัมปทาเป็นไฉน กุลบุตรในโลกนี้มีจิตปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามือชุ่ม ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการจำแนกทาน พราหมณ์ นี้เรียกว่า จาคะสัมปทา พราหมณ์ ก็ปัญญาสัมปทาเป็นไฉน กุลบุตรในโลกนี้เป็นผู้มีปัญญาเป็นต้น นี้เรียกว่าปัญญาสัมปทา พราหมณ์ ธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในภายหน้าแก่กุลบุตร คนหมั่นในการทำงาน ไม่ประมาท จัดการงานเหมาะสม เลี้ยงชีพเหมาะสม ตามรักษาทรัพย์ที่หามาได้ มีศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล รู้ความประสงค์ของผู้อื่น ปราศจากความตระหนี่ ชำระทางสัมปรายิกะประโยชน์อันสวัสดีเป็นนิจ ธรรมแปดประการดังกล่าวมานี้ของผู้ครองเรือน ผู้มีศรัทธา อันพระพุทธเจ้าผู้มีพระนามอันแท้จริงตรัสว่านำสุขมาให้ในโลกทั้งสอง คือ ประโยชน์เกื้อกูลในปัจจุบันนี้ และความสุขในภายหน้า จาคะและบุญนี้ย่อมเจริญแก่คฤหัสถ์ด้วยประการฉะนี้ อุชชยสูตรที่ห้า จบ